สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สามสิบ ธันวาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มาเจ็ดสุดเน้นสุด วันเสาร์นี้มีมาฝาก สี่ อี พี สี่ ตัวเน้น ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สี่ เป็นตัวมากที่สุดเน้นสุดตัวที่สี่ตัวสุดท้ายในค่ำคืนวันเสาร์นี้แล้ว เป็นการพบกันระหว่าง ฟอเรสต์ กับแมนยูไนเต็ด ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เช็คข้อมูล สอง พูลโดยแฮนดิแคปครับ ฟอเรสต์ กับแมนยู ฟอเรสต์ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบหก ของตาราง มีอยู่ สิบเจ็ด คะแนน ยังคงต้องดิ้นรนในการตกชั้นต่อไปนะสำหรับเจ้าบ้าน ฟอเรสต์ ในขณะที่แมนยูก็อยู่อันดับที่ เจ็ด ของตารางครับ มีอยู่ สามสิบเอ็ด คะแนน ผลงานก็ยังไม่ค่อยกระเตื้องนัก ขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่ไม่นอน ท่าทางฤดูกาลนี้จะลุ้นพื้นที่ยุโรปลำบากมาก ฟอเรสต์ครับทีมในโซนหนีการตกชั้นผลงาน ห้า เกมหลังสุด ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม นะเซอร์ไพรส์สุดๆคือเกมล่าสุดที่บุกไปเอาชนะนิวคาสเซิล สามหนึ่ง การลงทุนกำไรไป สอง เกมขาดทุน สาม เกม ส่วนผลงานของแมนยูทีมอันดับที่ เจ็ด ของตาราง ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม เหมือนกันเลย ดูไม่จืดเลย กำไรก็กำไรได้แค่ สอง เกมขาดทุน สาม เกม และล่าสุดพวกเขาก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน เปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้ก่อน สามสอง ที่บอกว่าเซอร์ไพรส์ไม่ได้เซอร์ไพรส์ที่ชนะ อะไรต้องใช้คำว่าเซอร์ไพรส์ที่ชนะได้ ทั้งที่ตามหลังแอสตันวิลล่าไปก่อนถึง สองศูนย์ กลับมาชนะ สามสอง ฤดูกาลนี้แทบจะเห็นน้อยครั้งมากๆที่มีการ comeback ได้แบบนี้ อย่างไรก็ตามครับ การเจอกันห้าครั้งหลังสุดปรากฏว่าแมนยูชนะฟอเรสต์ได้ทุกครั้ง วันนี้ตอนนี้จะฉายหนังม้วนเดิมหรือเปล่า หรือจะฉายหนังม้วนใหม่ เพราะทีมเจ้าบ้านหลังพิงฝาหมาจนตอก ส่วนแมนยูก็ล่วงหล่นมาจะอยู่กลางตารางอยู่แล้วนะ ก็วัดกันครับ ตัวพูตัวแฮนดิแคปครับ เจ้าบรรดาทั้งห้ารายชี้ช่องทาง ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องฟอเรสต์ ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเสมอ ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องแมนยู ภูมองว่าฟอเรสต์ไม่ชนะก็เสมอจะไม่แพ้ในเกมนี้ แฮนดิแคปราคาแมนยูบุกต่อน้อมแนมเหลือเกินปอปลาลบสิบ ปอปลาลบห้า ถือว่าผิดวิสัยปีศาจแดงไปเยอะนะกับเกมเยือนเนี่ย ขณะเกมในบ้านยังโดนบุกไป งัดไปแงะได้เลย แล้ววันนี้ออกมาเยือนแมนยูจะยังไง ทั้งคู่ต่างเซอร์ไพรส์คู่แข่งมาในเกมล่าสุดนะ แรงจูงใจในการเล่นก็คงจะมีไม่มีมากไม่น้อยแหละ แต่ด้วยพูลนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้ เลือกยืนอยู่กับเจ้าบ้านฟอเรสต์ชัดเจน ไม่ชนะก็เสมอด้วยนะ ไม่ใช่แค่เสมออย่างเดียวนะไม่ชนะด้วยนะ โอ้โหก็ต้องบอกว่ามั่นใจขนาดนี้ จัดไปเลยครับสวนรองฟอเรสต์ คู่ดึกสุดแล้ว นะเที่ยงคืนครึ่งครับสวนรองฟอเรสต์ เป็นทีเด็ดตัวเน็ตสุดสิบดาวเป็นตัวมั่นใจสุดเน็ตสุดตัวที่สี่ ใน อี พี สี่ ประจำค่ำคืนวันนี้ สวนรองฟอเรสต์ ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่งถึง อี พี สาม ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบพระคุณมากๆครับ